วันนี้ก็เป็นการสอนนักเรียนอายุ สามสิบสี่ นะคะ อ่า เป็นคนกรุงเทพนะคะ แล้วก็ วันนี้เป็นครั้งที่สี่ จากที่ดูมาคือครั้งแรก ครั้งแรกแล้วก็ครั้งที่สองเนี่ย แบบนักเรียนเขาแบบค่อนข้างตะกุกตะกัก แล้วก็แบบว่า เหมือนไม่กล้าพูดอะ ไม่แบบไม่กล้าพูดเลย ไม่ ก็กล้าแต่มันไม่ค่อยเต็มที่อะ เหมือนเขาแบบสะดุด จะสะดุดตลอดเงี้ยค่ะ เออ คือเขาแบบ เหมือนเวลาเรากลัวอะไร เหมือน เหมือนครูกลัวจิ้งจกแล้วครูไม่กล้าจับอะ ยังไงก็ ยังไงก็จับไม่ได้เงี้ย ทั้งทั้งที่แบบพยายามแบบ feel นั้นนะคะ เออ คือเขาพยายามนะ แต่เขาแบบ มันติด ติดกับอะไรไม่รู้อะค่ะ เออ แล้วก็พอครั้งที่สามอะ ครั้งที่สามเขาแบบ เอ่อ เขาดีขึ้นนะคะ ดีแบบดี flow เลยนะ flow เลย ก็คิดว่าเขาไป เขาฝึกฟังด้วย เพราะว่าปกติเขาก็ เขาก็บอกว่าเขาก็ฟังอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วก็แบบอาจจะน่าจะมีความกล้ามากขึ้นนะคะ อังกฤษโดยเฉพาะนักคนไทยเนี่ย จะ จะติดที่เรื่องความกล้าแค่นั้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้ครูก็รอเขาเข้ามาอยู่เนาะ อยู่ไหนแล้วเนี่ย ค่ะ ก็ ก็ลองดูเนาะ ค่ะ มีอะไรคอมเมนต์ถามได้เลยนะคะ ตอนนี้ก็สี่โมงแล้วนะคะ <laughs> อาจจะยังกำลังเข้าอยู่นะคะ ก็ใครอยากเรียนก็เนี่ยนะคะ จดเลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ L L I N D A R A T C H A I การออกเสียง L อย่างเงี้ย เพื่อให้ เพื่อให้คนส่วนใหญ่เข้าใจเนาะว่าหมายถึง L นะคะ L I N D A R A T C H A I โอเค แอดไลน์มาเลยนะคะ แล้วก็ เอ่อ เหมือนยังไง เหมือนบอก บอกนิดนึงว่ามา มาจาก YouTube นะคะ ค่ะ ขอบอกว่ามาจาก YouTube หรือว่า อ๋อ ขอ ขอแคปจอ ขอแคปจอ อ่า หน้านี้นะคะ หรือหน้า YouTube อื่นก็ได้ ขอแคปจอมานิดนึงนะคะ จะได้รู้ว่าดู จะได้รู้ว่าดูจริง <laughs> ค่ะ นานมากเลย Hey. Oh, wait a while.
ซูมมันทีมันจะใช้เน็ตนิดนึงค่ะ แต่ว่ามันดีสุดเพราะว่า อ่า hello
Good afternoon.
good afternoon, how are you?
I'm fine today.
I thought we can't I thought we can't learn today.
Oh,
<laughs> Yeah, I, I I just bought I have just bought this phone, so I'm not used to it. Yeah.
oh, okay,
But it's good when if you have any any problem in this world, you just search how to how to Okay. All right.
okay.
And then luckily, oh, <laughs> yes, because I use I use too much internet now because I don't have Wi-Fi. I use only the phone. Yes. All right. I need
Oh, I have internet.
I need
Yes.
I need to read more. I need to read more books now.
Mm,
Okay. To to save the internet, yes. Okay, so did you did you practice or prepare these sentences?
yes. Again, please.
Uh, can you hear me well? No?
Yes, I can hear you.
Ah, did you did you practice this? Can you see what I'm sharing? This one? Did you practice this?
Yes, I yes, I can see it.
Uh, did you?
Oh, practice, practice.
Yeah?
Yes,
Really? Cool. Alone?
yes.
You practice that alone or what?
Alone, alone.
Oh, cool.
Yes.
So now you can ask me. Oh, yeah, cool.
Okay.
And have has too, okay? Have and verb three.
Has has.
Also, did you practice that too?
Mm, okay.
No?
Yes. Okay.
Oh, sure. Be- because I didn't write on it. Okay. Yeah, go on.
Okay.
You can ask ask me some questions.
Yes. Did you did okay. Did you did you have any any um, did you have any bicycle?
Have, can you say again? Did you have any bicycle?
Did you have any bicycle?
Uh, no, not anymore. ไม่ไม่มีอีกแล้ว <laughs> I used to have.